กับผมนายศิลพัฒน์แสนศิลป์
ดิฉันนางสาว Tammarot Pongpan ค่ะ
และดิฉันนางสาวบุญสิริแสนศรีค่ะ
พวกเราทีม Ecogrowers มาจากโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาค่ะ
เฮ้ย มันต้นเอียงนี่ยาวๆเรียวๆแปลกๆบ่เคยเห็น มีเงาสูงๆด้วย
เออจริงด้วย มันเหมือนมะพร้าวแต่มันก็ไม่ใช่ อืมมันคือต้นต้นอีหยังนี่
นี่มันว่านตาลเดี่ยว สามารถที่เป็นยาก็ได้ สามารถเป็นเป็นครีมกันแดดก็ได้ทำให้หน้าขาวขึ้นแต่ถ้าเราอยากรู้จักว่านตาลเดี่ยวเราก็ไปหาคนที่รู้จักว่านตาลเดี่ยวดีกันเถอะ
เอาหัวมัน
ค่ะ
เอาหัวดานเดี่ยว
ค่ะ
ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ทิ่มให้เนียน ใส่กับขมิ้น
ค่ะ
เขาก็เห็นแต่เขาโขกๆแล้วก็เอามาปะหน้าอย่างนี้แหละ
ลดสิวลดฝ้าอย่างนี้แหละ ใช้ได้แต่ก่อนคนแก่คนเฒ่าพาพาทำ
ต้นตาลเดี่ยวเอาไว้ตำแล้วก็ทาหน้า
ตำแล้วก็ทาผิว
เขาเอาส่วนของรากนะคะเออเอามาตำแล้วก็ไว้ทาหน้า
ค่ะ
แก้สิวแก้ฝ้าได้ค่ะ
มันก็ขาวที่เนาะ
งั้นกลุ่มพวกเราจึงสนใจอยากนำว่านตาลเดี่ยวมาสกัดค่ะ
เพื่อนำสารสกัดจากว่านตาลเดี่ยวมาเป็นองค์ประกอบในการทำเครื่องสำอางไปกันต่อค่ะ
พวกเราจึงศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสกัดว่านตาลเดี่ยว และการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากว่านตาลเดี่ยว พบว่าว่านตาลเดี่ยวนั้นมีสารประเภทสารประกอบฟีนอลและฟลาโวนอยด์และการทดสอบสารสกัดว่านตาลเดี่ยวที่มีความปลอดภัยต่อเซลล์ผิว และไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิวหนัง และมีการต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ทั้งครีมบำรุง ผิวสูตรกลางวันและกลางคืน รวมถึงเซรั่มบำรุงผิว ดังนั้นจึงเป็นที่มาของวัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณสารประเภทสารประกอบฟีนอลและฟลาโวนอยด์ของว่านตาลเดี่ยว ที่สกัดด้วยวิธี maceration แบบสดและแบบแห้งค่ะ
สอง เพื่อศึกษาความสามารถในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสของสารสกัดจากว่านตาลเดี่ยว ที่ใช้วิธีการสกัดแบบ maceration ระหว่างแบบสดและแบบแห้งค่ะ
สาม เพื่อพัฒนาสูตรเซรั่มสารสกัดจากว่านตาลเดี่ยว ทำให้ช่วยลดเอนไซม์ไทโรซิเนส ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น และช่วยลดฝ้าบนใบหน้าครับ หนึ่ง ขั้นตอนการสกัดและทำให้บริสุทธิ์ดังนี้ ทำการสกัดว่านตาลเดี่ยว โดยแบบสดและแบบแห้งด้วยวิธี maceration ซึ่งเป็นวิธีการสกัดสารสำคัญจากสมุนไพรดั้งเดิม โดยใช้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลในการสกัด ระเหยเอทานอลออกได้สารสกัดหยาบเก็บไว้ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศา จากนั้น นำสารสกัดหยาบมาทำให้บริสุทธิ์บางส่วน ด้วยไดคลอโรมีเทนและเอทิลอะซิเตต นำไประเหยและทำให้แห้งด้วยการใช้ความเย็น
สอง การทดสอบหาปริมาตรสารประกอบฟีนอลและฟลาโวนอยด์ของสารสกัดว่านตาลเดี่ยวจากตัวอย่างที่ได้ในข้อที่หนึ่งด้วยวิธี จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ในการวิเคราะห์หาสารประกอบอินทรีย์ประเภทต่างๆ มีการวิเคราะห์เชิงคุณภาพและปริมาณที่ต้องการความแม่นยำสูง
สาม การทดสอบความสามารถในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสของสารสกัดจากว่านตาลเดี่ยวในข้อที่ หนึ่ง แล้วจึงนำมาใส่หลอดทดลอง เมื่อได้ผลเราจึงนำค่ามาคำนวณการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสค่ะ และข้อ สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ การพัฒนาสูตรเซรั่มที่ได้จากสารสกัดว่านตาลเดี่ยว ที่มีคุณสมบัติในการลดเอนไซม์ไทโรซิเนสเพื่อผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสขึ้น และแก้ปัญหาฝ้าบนใบหน้าได้ค่ะ
เซรั่มแคปซูลว่านตาลเดี่ยวมี สาม สูตรดังนี้ค่ะ
Business Model Canvas มี ดังนี้
Customer Segment ผู้หญิงวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ผู้ที่มีปัญหาฝ้ากระรอยดำ ผู้สนใจผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ กลุ่มรักสุขภาพและความงามค่ะ Value Proposition ลดฝ้ากระรอยดำด้วยสารธรรมชาติ ปลอดภัยต่อผิวไม่มีสารเคมีรุนแรง ใช้ง่ายในรูปแบบแคปซูล ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติท้องถิ่นค่ะ Channel ขายตรงในชุมชนและโรงเรียน โซเชียลมีเดีย Facebook Instagram TikTok ค่ะ
Key Resource วัตถุดิบว่านตาลเดี่ยว เครื่องมือสกัดสมุนไพร ทีมงานนักเรียนและที่ปรึกษา บรรจุภัณฑ์แคปซูล Key Activity ปลูกและเก็บเกี่ยวว่านตาลเดี่ยว สกัดสารออกฤทธิ์ ผลิตและบรรจุแคปซูล ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ทำการตลาด Partner ชุมชนท้องถิ่น หรือเกษตรกรผู้ปลูกว่านตาลเดี่ยว เพจโรงเรียนชุมชน อำเภอในการกระจายข่าวสารประชาสัมพันธ์ ร้านค้าหรือผู้ผลิตบรรจุ จัดหาบรรจุภัณฑ์แบบแคปซูล กล่องที่เหมาะสมกับเซรั่มสมุนไพร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากพืชหรือวัตถุดิบในท้องถิ่น สอง ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับพืชและวัตถุดิบในท้องถิ่น สาม กระตุ้นให้เกิดองค์ความรู้ในชุมชน สี่ เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน ชุมชนจึงเข้มแข็งขึ้น
ว่านตาลเดี่ยว
ด้วยสมุนไพรไทย
สร้างรายได้คืนสู่ชุมชน
สร้างรายได้คืนสู่ชุมชน